อยู่น้อยไม่รู้วันที่
ตาดเลย มัน
28ครับน้อยจะมาวงให้ครับ
หวยสัญจรนะรอบนี้
น้อยจะให้พ่อพ่อแม่แม่และ FC ของน้อยไว้ก่อนครับวันที่28น้อยจะมาวงให้ครับถ้าอยู่ตัวนี้น้อยก็จะบอกให้ทุ่มหนักๆเลยครับเดี๋ยวน้อยไม่รูปโลแล้วนะครับ
กาสีแดง
อุ้ ย มาครับ ตกเลย เดี๋ยวก็แห้งหมดแล้วครับงวดที่แล้วน้อยให้ทั้ง
เดี๋ยวแห้ง ปิดเลยเดี๋ยวแห้ง
น้อยถูก ทั้งข้างล่างข้างบนนะครับข้างบนน้อยให้156ข้างล่างให้03กับ93แล้วก็6กับ3ตัว6กับ6กับ9ตัวเดียวกันครับ งวดนี้น้อยให้ไว้ครับ ให้ดูไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววันที่28น้อยจะมาบอกใหม่ครับถ้าอยู่ตรงนี้น้อยจะบอกว่าให้เอาหนักๆเลยครับตอนนี้ก็ให้ซื้อกันน้อยๆก่อนครับ วันที่เท่าไหร่เนาะพ่อ
ที่หนึ่ง
วันที่1ครับเดือน
เดือน9
9ครับ
68
68ครับ น้อย
หน่อยรูปล้อ
โอ้ยไม่รอแล้ว หัวจะเบะเอาครับ โอ้ยน้อยดีใจครับน้อยให้เขาถูกทั้งข้างล่างข้างบนเลยครับงวดที่แล้วงวดนี้น้อยไม่หัวเบะแล้วครับ น้อยให้บุญครับ บุญครับ น้อยให้หางเดียวครับแล้วล่างครับ ล่างครับ น้อยให้หางเดียวครับ
ล่างก็หางเดียวใช่ไหม
ครับ นี่ครับของน้อยครับ68ครับน้อยให้บุญ981ครับล่างน้อยให้ไว้37ครับหางเดียวครับ ถ้าวันที่28นะครับถ้าอยู่ทั้งล่างทั้งบนเดี๋ยวน้อยมาบอกครับ งวดที่แล้วก็ น้อยก็พอให้พ่อพ่อแม่แม่ถูกกันคนละนิดหน่อยแล้วครับทั้งข้างล่างข้างบนครับงวดนี้ น้อยจะให้แค่นี้นะครับ น้อยจะให้งวดวันที่1ครับ วันที่28รู้เรื่องกันนะครับน้อยจะมาวงให้ครับ ว่าจะให้ซื้อตัวไหนหนักตัวไหนเบาครับวันที่28ครับ น้อยครับน้อยรูปหล่อครับ น้อยรูปหล่อแล้วน้อยหัวเบะครับน้อยหัวเบะแล้วครับโอ้หัวไม่เบะน้องงวดที่แล้วหัวไม่เบะครับ งวดนี้จะเบะหรือจะอยู่ไม่รู้ครับหวยสัญจรครับงวดนี้ครับน้อยให้ไว้ก่อนครับหางเดียวครับ981 37ครับแค่นี้นะครับน้อยให้แค่นี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ครับน้อยไม่อยากไปไหนแล้วน้อยเหนื่อยเหนื่อยครับแม่พาไปทุกวันเลยครับน้อยเหนื่อยแม่ก็เหนื่อยครับ แค่นี้นะครับวันที่28น้อยจะมาครับจะให้ซื้อล่างหรือซื้อบนเดี๋ยวน้อยจะมาบอกให้ตัวไหนหนักๆครับแค่นี้นะครับพ่อซื้อนะครับกลับด้วยนะครับ37กลับครับเดี๋ยวตับแตกนะครับเดี๋ยวเผื่อมันออก73แล้วครับสวยไหมครับตัวเนี้ยครับ หวยตัวนี้สวยนะพ่อเนาะ
981ล่าง 37
ครับ37ครับเดี๋ยวน้อยมาใหม่ครับวันที่28โค้งสุดท้ายครับ
ครับ
ตอนนี้น้อยบอกแค่นี้นะครับน้อยเหนื่อยเหนื่อยครับพ่อพ่อแม่แม่ครับสวัสดีครับมารอกินนมพ่อกับแม่ก่อนครับแล้วน้อยจะไปนอนแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ย